เราออกจากบ้านไปสนามบินนราธิวาส เพื่อจะไปกทมกทมนี่กรุงเทพมหานครนะไม่ใช่กบกระทืบม้านะ อ่าเดี๋ยวกทมจะไปจะไปตีความหมายว่ากบกระทืบม้าแล้ว อ่า กทมกรุงเทพมหานคร ทีนี้เราออกจากบ้านไปสนามบินนราธิวาสเพื่อจะไป กรุงเทพ เราจะละหมาดรวมที่สนามบินนราธิวาสได้ไหม อ่านี่ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน เป็นและก็โอกาสสูงด้วยเพราะคนที่ทำธุรกิจหรือมีธุระประปรังมันก็ต้องเดินทาง ประเด็นที่ท่านถามเมื่อกี้เราออกจากบ้านไปสนามบินเพื่อจะไปกทมเราจะละหมาดที่สนามบิน สนามบินนารานั้นได้ไหม พี่น้องฟังให้ดีฟังให้ชัดฟังให้ถนัดถนีและจำให้แม่นนะครับ ถ้าบ้านเรา ไม่ได้อยู่ใกล้กับสนามบิน ความหมายคำว่าไม่ได้อยู่ใกล้กับสนามบินหมายถึงไม่ได้อยู่ในกอริยอเดียวกับเราสนามบิน เราอยู่อีกกอริยอหนึ่ง อีกห่างไกลจากสนามบินเป็นห้ากิโลหกกิโลหรือสิบกิโลก็แล้วแต่ หรือยี่สิบกิโลหรือห้าสิบกิโลก็ยิ่งยิ่งชัดเข้าไปอีก ทีนี้เมื่อเราออกจากบ้าน จะไปสนามบินแต่เป้าหมายไม่ใช่ไปแค่นั้นนะเป้าหมายโลกกรุงเทพโลก เมื่อออกจากกอริยอตัวเองแล้วไปสนามบิน คุณมีสิทธิ์ย่อมีสิทธิ์รวมได้ทันที เข้าใจนะครับ อ่าฮะ ยิ่งถ้าขึ้นเครื่องลงสนามบินดอนเมืองหรือสุวรรณภูมิก็แล้วแต่กทม จะไปย่อไปรวมที่ไหนนั้นไม่ต้องพูดถึงมันได้อยู่แล้ว ไอ้ที่นารานี่ก็ได้ <laughs> เพราะผลกอริยอบ้านท่านแล้ว สามารถย่อ และสามารถรวมได้ทันที พี่น้องครับ เกี่ยวกับการเดินทาง ละหมาดการเดินทาง ศาสนาอนุญาตเมื่อการเดินทางของเราได้ระดับความห่างไกลความยาวไกล สองมัรฮะละห์ อนุญาตทันทีนะครับ สองมัรฮะละห์ที่อุลามะส่วนใหญ่ตีระตี ระยะทางโดยประมาณ เก้าสิบกิโล แต่ไม่ใช่อิจมะเก้าสิบกิโลนะ แปดสิบห้าก็มีอุลามะว่าแปดสิบก็มี อ่า แต่เราเอาการพลาดเก้าสิบกิโลนั่นดี อ่าแปดสิบแปดก็มี ทีนี้ อนุญาต ทำเต็มก็ได้ทำย่อก็ได้ ทำแยกแต่ละวักตูก็ได้ทำรวมก็ได้อนุญาต มีค่าเท่ากัน ทำสี่กับทำสองได้ผลบุญเท่ากัน แต่ถ้าเกิดการเดินทาง สามมัรฮะละห์ขึ้นไป เข้าใจนะเข้าใจนะครับ เมื่อสามมัรฮะละห์ขึ้นไป สุนัตย่อไม่ใช่แค่ฮารุสนะ สุนัตย่อ ลำเท่ากับละหมาดสองได้ละหมาดสองรอกอะต ซอฮู ย่อ กับละหมาดสี่รอกอะตซอฮูตามามเต็ม ผลบุญย่อได้มากกว่าเต็ม นั้นกรณีคนเดินทางสามมัรฮะละห์ขึ้นไปนั่นจำให้ดีนะครับ ยิ่งนราธิวาสกรุงเทพนั่นน่ะมันไม่ใช่แค่สามมัรฮะละห์ <laughs> มันเป็นหลายมัรฮะละห์ เลยย่อได้ผลบุญมากกว่าเต็ม นี่อุลามะฟุกฮะชี้แจงให้กับเราเลยนะครับแต่ละช็อตแต่ละกรณี ถ้าอุลามะไม่อธิบายเราก็หารู้ไหมอันไหนดีกว่าอันไหนไม่ดีกว่า อ่านี่คืออุลามะเขาอธิบายให้กับเราทำให้เราได้กระจ่าง อ่า